กาคือโบนัสสีตามหลุมนะครับโบนัสสีตามหลุมถ้าตกตามสีตามหลุมที่กำหนดก็จะได้กา หรือว่าคู่ต่อสู้ฟาวเอง ก็จะได้กาฟาวดำสุดท้ายก็เจ็ดแต้มสองกาครับเจ็ดแต้มสองเท่านั้นครับ
อืม
ไม่มีช็อตนะครับไม่ใช่ไฟฟ้า
อืมนะ อืม นี่
เมื่อคืนแมนกับแบงค์แมนชนะ หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า คะแนนครับ ห้าพัน คะแนนยอมกันได้นะครับยอมได้ที่ห้าพัน
พี่ครับ ไม่เร็วกว่า
อืมน้ำหนักไม่ดียังดีที่โมงนะแมน โฟนกับกิ๊กพรุ่งนี้ใช่ครับเขา ปีผูกกันนะ คูณห้าสิบเขาขึ้นผิดผิดอะไรแล้วครับ ไม่เคยเห็นพี่เคเล่นคูณห้าสิบ
อืม
เอาละกลับเลยเหรอโอเคเจอกันครับ
ครับ
หกแดงหมดหกดำน้ำตาลหลุมกาด้วยทั้งหมดยี่สิบกานะ ชนะแต้มอีกสามร้อย แม็กซิมัมผิดเหลี่ยมอีกแล้วแมน ลืมของนะ เมื่อวานเอ็งไม่แทงอย่างนี้นะแมน แต่ข่าวไปสะกิดไม่ดีครับกิ๊ก ไผ่ใครเป็นแชมป์โฟนครับโฟนเป็นแชมป์นะครับ อืมสวยครับขาวจบยังไงแมน ได้น้ำตาลหลุมกาครับ น้ำตาลต้องเล่นหลุมกลางนะครับหลุมกลางจะได้สองกานะ แพ้เฟรมนั้น คือไม่ได้กา ผมบอกให้แยกกันครับแพ้เฟรมนั้นไม่ได้กา กากับคะแนนคนละส่วนกันนะครับ หนาอีกอ่ะ โฟนกับกิ๊กเท่าๆครับใช่ครับ พรุ่งนี้กาครับสนุกกาครับ
มุมวิ่ง
เอฟ วัน ชนะไปแล้วครับวันนี้สี่ต่อหนึ่งเฟรม ขาวมง โอ้ทำอะไรก็ผิดครับแมน วันนี้ พรุ่งนี้โฟนกับคิกก็อย่างนี้ครับเขาผีปีผูกกันไว้นะ มีน้ำตาลหลุมกลางอยู่
ตัวเดียว
สกิดนิดโอ้โหดำเปิดด้วยครับอ้าวครับไม้นี้ น้ำตาลอีกสองกาครับ ไอ้พวกคอมเมนต์ว่านักกีฬาผมไม่เตือนแล้วนะต่อไปนี้ผมจะบล็อกอย่างเดียวเลยนะครับ ไอ้ว่าแอคว่าอะไรทางอย่างนู้นอย่างนี้นะผมเตือนครั้งสุดท้ายนะ เหลี่ยมไม่น่ามีนะกิ๊กพอไหมเช็ดได้ไหม ต้องดูมุมนี้ได้ครับไม่เกี่ยวเลยครับ แม่แต่ขาวไปซุก เอาพันห้าคูณห้าร้อยใช่ครับเนี่ยสนุกกาแปะได้นะครับที่ต่างกับไฟฟ้าเลยนะแปะหลังลูกเป้าได้เลยนะครับไม่ต้องเกินคืบไม่ต้องอะไรนะ เห็นหลายๆคนแล้วพยายามแกวะนักกีฬานะ ไอ้พวก พิมพ์คอมเมนต์อย่างเงี้ยนะพอพอเจอตัวนักกีฬาจริงๆนะก็ไปขอเขาถ่ายรูปนะ เห็นมาหลายคนแล้วใหม่แล้วครับเมื่อกี้ขัดข้องนิดหน่อยครับ
ไม่ปล่อยเล่น ไม่ปล่อยเล่นไม่ปล่อยเล่น
เล่นอะไร เล่นสนุกอะไร
อ่า YouTube ยิงขึ้นแล้วครับยิงขึ้นแล้วครับ
ไม่ได้คิดกิน
มาแล้วนะผู้ชมเข้ามากันละ
มันมัน
ใช่
เบียร์
ไลฟ์เป็นไร โดนคอมเมนต์แย่ๆเข้าไปครับไลฟ์ค้างเลย ลุยกันต่อ หลุมมุมขวามือยังไงแมน
กินกินน้ำบ้างก็ได้นะ
ข้าวยังไม่กินเลย
ทำที่เราไป
เย็นหมดแล้วนะ
สั่งอะไรมากินกิน
ขนมปังคู่นี้เจ็ดหลักครับเจ็ดหลัก
โอเค
ใครเป็นคนเริ่มเต้นสนุกสนุกกาไม่ทราบจริงนะครับคุณวุฒิชัย คนเริ่มเล่นคนแรกนี่เป็น กาลิเลโอนะครับแต่ว่าเราเรียกกันยากนะสนุกกาลิเลโอ ตอนหลังๆก็เรียกสั้นๆว่าสนุกกานะ
ไม่ใช่โอเค
คนถามงงง
แมนมีสองช้อยครับจะปาดหน้า หรือว่าจะ ตีเขียวกลับมาชิงบนนี่ ไม่ใช่ครับเขาไม่ได้เล่นเป็นลูกนะครับคูณห้าร้อยก็คือเอาคะแนนที่เห็นไปคูณนะครับเอาคะแนนที่เห็นไปคูณ สนุกกาไม่เล่นแล้วครับเลดี้
ลูกชิ้นยังอยู่ไหมครับ ครับ ลูกชิ้น
โอ้บีโอ้เขาซีกันนะ ไม่เล่นกันอยู่แล้วนะครับ อิสระเขาแชมป์ประเทศไทยห้าสมัยนะ สิบสี่คือแต้มครับ กิ๊กตอนนี้มีสิบสี่แต้มหนึ่งกานะครับ ช้างกับพัดสกอร์เป็นไงไปชมที่เจ็ดแต้มสองครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะอ่ะแอปป๊อปดูหน่อยเด้ช้างกับพัดเป็นไง สวัสดีครับคุณเสือไร้นาม เราเจอกันที่ระยองเนี่ยเสือไร้นามนี่ น้ำตาลเปลี่ยนเสียเจ็ดแต้มสองครับ
พัดบวกอยู่ พัดบวกอยู่หกร้อย
เท่าไหร่นะ พัดบวกหกร้อยนะตอนนี้ วิ่งไปหาน้ำตาลแต่ถ้าอย่างนี้เสียกาเดียวนะแมนเพราะว่าเที่ยวแทงเป็นเขียวนะครับ
มียี่สิบเอ็ดแต้มสองกา
หนึ่งกามีค่าหนึ่งร้อยคะแนนนะครับ
คิดเหลือสิบสามแต้ม หนึ่งกา
พรุ่งนี้กิกโฟนมีครับมี เหลืองทุกหลุมครับดำทุกหลุมนะครับได้กาทุกหลุม แก้สนุกโดนไม่ได้แต้มนะครับ แก้สนุกนี่มีแต่เจ้ากับเจ๊งนะโดนก็เสมอตัวไม่โดนก็เสียเจ็ดแต้ม น้ำตาลหลุมกลางสองกาชมพูหลุมดำนี่ครับหลุมบนนี่หนึ่งกา เอาเสียเจ็ดแต้มทุกลูกใช่ครับ อืมเขียววิ่งไปห้อยห้อยไหม เขียวลงแต้มขาดครับ ชัดจริงๆครับขาดไปก่อน น้ำตาลสองกานะครับลูกนี้ ยังไงเดินแทงครับอ้าว โอ้โหนี่ถึงกับเคาะช็อกเลยนะครับ
อืมนี่เหมือนเดินเหมือนลง
เนอะเดินเหมือนลงนะครับ
สงสัยไหลเข้า
โดนแน่ๆแล้วสามกาตรงนี้ อยู่ที่ชมพูนะ ไปกลับเยอะนะไปกลับสี่กานะครับน้ำตาลลูกเนี้ย พัดเล่น
ตกไปวางสนุกแล้วนะ
ใช่ต้องตบแล้วเอาไปวางสนุก
อย่าลูกหลังดำ
ต้องพยายาม เนี่ยครับตั้งไว้วางสนุกนะแมน ได้ไปสามกาไม้นี้ขามาหลังดำครับ เวลาผมพากนักแข่งนักกีฬาไม่ได้ยินครับไม่ได้ยินครับ ต้องบอกว่ากิ๊กพลาดน้ำตาลนี่แมนทุ่นไปเยอะนะ เพราะงั้นโดนน้ำตาลโดนไปกับหกกาเลยนะ ก็ต้องพยายามวางสนุกครับแมน ถ้าแต้มเท่าคนแต้มมาทีหลังนะครับจะเป็นผู้ชนะในเกมนั้นๆนะ ชนะคะแนนได้สามร้อยใช่ครับใช่ครับ นายทุนแบงค์ ก็ไม่เอาชื่อมาออกอากาศนะส่วนมาก หลุมเจ็ดกี่กา หลุมเจ็ดอยู่ตรงไหนวะหลุมเจ็ด กิจก็ไม่อยากเอาดำออกมานะ ออกมาแล้วโอ้อย่างนี้แมนต้องเอากาแล้วล่ะครับเพราะว่าแมนตบชมพูกับดำนี่เกมนี้เจ้านะครับกิ๊กชนะคะแนนก็จริงนะ กิ๊กได้สามร้อยคะแนนสามร้อยใช่ไหมครับ แต่ว่าแมนมีสามกาเกมนี้จะเจ้าทันทีนะ ชมพูหลุมนี้ครับสองหลุมนี้
โอ้แทงเชื่อม
หนึ่งกา
เกมนี้เจ้านะครับกิ๊กเป็นฝ่ายชนะแต้มแมนได้สามกาอ้าวโอ้โหแมน
แมนมีหนึ่งกา
อย่างนี้ถ้ากิ๊กได้ดำกิ๊กจะมี หนึ่งกานะครับ
หยุดได้พี่ไม่ต้องเกรงใจสบายสบาย เข้าใจเพราะว่าตรงนี้เป็นห้อง อยู่เรื่อยๆ แปดมือ ผมชาร์จแบตไม่งั้นไม่เข้าเลย อ่ะ เอา
โอ้สวยงามครับกิ๊กเป็นกิ๊กกลับมาได้ดำนะครับเสียหายครับแมนหลุดดำเมื่อสักครู่เมื่อสักครู่นี่เป็นกิ๊กนะครับชนะแต้มได้สามร้อยนะมีอีกหนึ่งกาเป็นสี่ร้อยคะแนนรวมเป็นพันเก้านะ